สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสอนแก้กางเกงนะคะ แก้กางเกงตัวนี้ค่ะ เนี่ยเป็นกางเกงที่แบบน่ารักนะ เห็นนะเนี่ยมันเป็นมีกระดุมด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบก็เอาไปแบบได้นะคะเนี่ย ก็จะเป็นเส้นแบบเย็บตัดต่อเนี่ยมันจะมีตัดต่อด้านกลางหน้าขานะ เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะแก้เอวค่ะ การแก้เอวเนี่ยก็คือลูกค้ามาเนี่ยเราก็ให้เขาลองเลยค่ะ คือใส่มีห้องลองให้เขาอะค่ะ แล้วเราก็ลองเสร็จแล้วเราก็กัดจากตัวเขาอะกัดแล้วก็กัดเข็มหมุดไปข้างนอกเงี้ยค่ะ แล้วก่อนจะถอดเอาตัวเขาเราก็ใช้เข็มใช้ช็อกกระติกไว้ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเข็มหมุดไปทิ่มเนื้อเขาค่ะ เนี่ยเราจะกัดตรงไหนก็ได้นะ เส้นกลางหลังอย่างนี้ก็ได้กัดตรงเกล็ดอย่างนี้สองข้างก็ได้ หรือว่าจะกัดข้างช่วยก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วเราจะต้องมาติ๊กช็อคแล้วก็วัดดูว่าไอ้ที่เรากัดไว้เนี่ยมันหายไปเท่าไหร่แล้วเราก็ค่อยมาเก็บเอวเข้าเท่านั้นนะคะทำแบบนี้จะทำให้การเก็บเอวน่ะมันแม่นแบบ ใส่ออกมาแล้วมันจะพอดีกับที่เราต้องการค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ เพราะว่ากางเกงเนี่ย ยิ่งเป็นกางเกงยืดเนี่ยมันกะยากค่ะ เพราะว่าจากเอวจริงอ่ะมันเอาแน่นอนไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ที่ความยืดหยุ่นของผ้าแต่ละชนิดด้วยค่ะ อย่างผ้าชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นผ้ายืดที่ดีมันจะยืดแบบแข็งๆหน่อยอ่ะ แล้วสำหรับกางเกงผ้าอะไรทั่วไปก็เหมือนกัน บางทีลูกค้ามาว่าว่าเอาเอวถ้าเอวสูงเขาใส่เอวสูงเป็นประจำเขาจะรู้เอวเขาอยู่แล้วว่าเก็บแล้วให้เหลือ 26 นิ้วอะไรเงี้ยเราก็ทำได้ แต่บางตัวมันเป็นเอวต่ำไงเราต้องให้เขาลองนะคะ ลองก็ทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ คือกัดจากตัวเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บโครงตะเข็บข้างเขากัดจากตัวเขาได้ ถ้าเขาถอดได้อะเราก็ไม่ต้องเอาเข็มหมุดค้างไว้อย่างนั้นแหละ ให้เขาค่อยๆถอด แต่ถ้าบางคนเขากลัวเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้ช็อคติ๊กข้างนอกก่อนที่จะถอดเข็มหมุดออกค่ะ ค่ะ ก็วิธีการแก้สำหรับตัวนี้อย่างที่บอกอะเพราะว่ามันเป็นผ้ายืดนะคะอ้อยก็เลยจะเย็บจากอุตสาหกรรมไม่ได้นะ อ้อยก็เลยไปเย็บจากเล็ก แต่ทีนี้พออ้อยมาดูคลิปแล้วว่า การเย็บจากเล็กอะมันไอ้นี่ไง พอดีกล้องมันยังไงอะมันไปตั้งอยู่พื้นที่เดียวกันไง แล้วขากล้องมันสั่นงงมันก็เลยไม่ค่อยรู้เลย ก็สรุปว่าพอเราเย็บเนี่ย พอเราเย็บเส้นเป้าเนี่ยเวลาเราเย็บเส้นเป้าไม่ว่าจะเอากางเกงมากงมาแก้เลยเนี่ยอ้อยก็ย้ำให้เขาไปเลยนะคะ เพราะว่าการย้ำเป้าเนี่ยมันต้องย้ำถึง 2-3 รอบเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เป้าเราคงทนค่ะ เพราะว่าข้างหลังนะมันจะมีความยืดหยุ่นนะเราก็แก้ให้เขาไปเลยนะ พอแก้เสร็จแล้วนะใช่ไหมได้ตามเอวที่ต้องการอ่ะ เราก็เย็บขอบกลับเข้าไปเข้าเดิมเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เย็บขอบเข้าไปนะคะ ก็สำหรับการแก้คลิปนี้อ้อยก็จะมีสอนการขีดนะคะ ก็ขีดเฉียงลงมาที่จนที่ถึงเป้าเดิมอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เย็บย้ำ2รอบ เย็บย้ำเป้านะ2รอบ พอเย็บย้ำเสร็จเราก็มาติดขอบเข้าไปเหมือนเดิมก็เท่านั้นแหละค่ะ เนี่ยนี่อ้อยยังไม่ได้รีดเก็บให้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปดูเลยนะคะ ได้เวลาทำกางเกงแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยกระดุมแบบนี้ค่ะสวยนะน่ารักมันเป็นกางเกงผ้ายืดค่ะ เนี่ยยืดอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหม ยืดตรงเนี้ยเวลาที่ยังไม่ยืดเนี่ยเราวัดได้35ใช่ไหมในขณะที่เอวตรงเนี้ยวัดได้29แล้วคนเนี้ยลูกค้าคนเนี้ยเขาสะโพกจริงอ่ะ38แต่ก็ใส่ได้ก็คืออย่างที่บอกมันยืดออกไปได้ไงมันก็เลยมองดูกระชับที่สะโพกอ่ะแต่ทีนี้เขาเป็นคนเอวเล็กไงเนี่ยเอวเขาอ่ะ เนี่ยมันต้องเก็บเข้า แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยมันตั้ง29ไงมันก็เลยบานๆเห็นปะเพราะส่วนมากกางเกงที่เขาซื้อกันมาน่ะเอวมันจะบานๆอย่างเงี้ยเนี่ยขอบไม่โอบกระชับไงทีนี้มันก็เลยต้องมาเก็บเนี่ยสำหรับถ้าเรามีกางเกงอ่ะไม่ว่าเราจะรับแก้เองหรือว่าจะแก้เองนะเราก็นุ่งไปเลยค่ะนุ่งกางเกงตัวนี้แหละเราจะได้รู้ว่า คือเราจะแก้ส่วนไหนบ้างนะคะอย่างตัวนี้อย่างที่บอกว่าสะโพกพอดีแล้วใช่ไหมดูว่าเราจะแก้เท่าไหร่ก็ให้ลูกค้าใส่ลองเลยนะคะใส่ลองเสร็จปุ๊บเราก็จับเลยว่าเนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงเกล็ดเนี่ยเราก็จับแบบแบ่งสองอย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างเงี้ยเราก็จับเนี่ยกัดที่ตัวเขาเลยนะกัดมันจะได้เป็นอย่างนี้นะ ที่ตัวเขาเลยเนี่ยเราก็กัดช่วงเกล็ดเนี่ย เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ได้แบบนี้นะเขาบอกพอแล้วเท่านี้แหละพี่พอแล้วค่ะเนี่ยเท่านี้ เราก็มาดู หลังจากนั้นอ่ะพอเขาถอดออกจากตัวน่ะเขากลัวเข็มหมุดไงเราก็ต้องมาช็อกติ๊กไว้เงี้ยค่ะ ติ๊กไว้อย่างนี้นะ ปึ๊บ นี่ อ้อยติ๊กให้ดูนะเพราะว่าอ้อยติ๊กสีเหลืองไปทิ้งแล้วนี่ติ๊กสีฟ้าให้ดูมันก็จะได้เป็นอย่างนี้เราก็จะรู้เลยว่า ตรงเนี้ยเท่าไหร่ เพราะเราติ๊กจากตัวเขาใช่ไหมเราไม่สามารถมุดไปได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันติดเนื้อเขาไงเราก็ต้องติ๊กข้างนอกออกมาอย่างเงี้ยเลยใช้ช็อคสี ที่มันไม่แจ่มมากอะช็อคติ๊กช็อคออกมาเมื่อติ๊กออกมาแล้วมันก็จะได้เป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเส้นช็อคอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยช็อคสีฟ้าที่อ้อยติ๊กไว้ให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็มาวัดรวมกันว่า มันเท่าไหร่นะวัด2อันเนี่ยรวมกัน อันนี้1นิ้วเพราะว่าบางทีเรากัดมันไม่เท่ากันไงเราจับเพื่อให้มันใส่แล้วมันพอดีเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะกัดแบบช่องนี้นิ้วหนึ่งช่องนี้นิ้วหนึ่งนะบางทีอันนี้อาจจะในนิ้วครึ่งก็ได้ เนี่ยแต่นี่อ้อยกัดเท่ากันก็คือสรุปแล้ว เอาเอวเข้า2นิ้วฝั่งนี้นิ้วหนึ่งฝั่งนี้นิ้วหนึ่ง อ่ะเราก็จะดูการกัดเนี่ยเราจะกัดจากตรงกลางนี่ก็ได้นะแต่บางทีมันจับยากไงเราก็สามารถจับตรงนี้ได้เนี่ยจับตรงนี้เนี่ยจับอย่างเงี้ยให้มันพอดี หรือว่าเราจะจับทางนี้ก็ได้อย่างที่บอกอะแล้วแต่ความถนัดเราเลยแต่ก็คือประเด็นก็คือเราต้องมา เนี่ยเราต้องมาวัดไว้ที่เรากัดเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่ มันหายไป2นิ้วอะสรุปว่าหายไป2นิ้วนะอ่ะเราก็เอารูปมันออก แล้วก็ทำทีนี้เราก็จะเลาะเลยค่ะอันนี้มันมีป้ายใช่ไหมที่เขาซื้อมาเราก็ไม่เอาเพราะว่าเนี่ยมันติดอยู่กลางหลัง เนี่ยแล้วกลางหลังเขาก็ไม่มีเส้นต่อเห็นปะเขาไม่มีเส้นตรงขอบแล้วไม่มีต่อเห็นปะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องตัดเราก็ทำเป็นติ๊กอย่างนี้เลยค่ะ ติ๊กนี้เลยนี่ติ๊กออกมาทีนี้เราต้องการ2นิ้วใช่ไหมก็วัดเข้าออกฝั่งละ1นิ้วเพราะว่าเราต้องการให้เอวหายไป ก็เท่ากับว่าเอวตัวนี้จะเหลือ27เพราะว่าอ้อยวัดรวมเมื่อกี้นะมันได้29ไง นี่ค่ะวัดไป2นิ้ว ก็เท่ากับว่าอีกข้างนี้ที่เราติ๊กไว้ติ๊กไว้งั้นแหละนะแต่เวลามันเก็บอะมันต้องมาเก็บเส้นกลางนี่นะ นี่เข้าใจใช่ไหมนี่ติ๊กออกมาฝั่งละ1นิ้วก็เท่ากับหายไป2นิ้วนะขอบตัวเนี้ย มันดังเดี๋ยว เอาล้อนี้ก่อนทีนี้อย่างที่บอกตรงเส้นกลางมันติดใต้นี่ไงเลาะเลยเอาออกไปเลยเนี่ย ความจริง ถ้าไม่แน่นอ้อยเลาะให้ลูกค้าหมดแหละเพราะว่ามันคันตรงเนี้ยเราไม่ต้องมาติดหรอก เพราะว่าเขาซื้อมาเขาก็ติดป้ายไปงั้นเลยเนี่ย อ่ะนี่นะออกไปนะ ทีนี้เราก็ดูว่า เราก็เลาะตรงกลางนี่ก่อน เพราะว่าเราจะต้องตัดมันออกก่อน นี่เลาะออกมานะ ฟึบเอาพอประมาณ ว่าที่เราจะเลาะได้ผ้ามันยืด เนี่ยตรงนี้เราก็เลาะมันออก เลาะออกมาเลย ก็เท่ากับว่าตรงกลางเนี่ยตรงเส้นกลาง หลังเนี่ยมันจะต้องมีเส้นต่อแล้วเพราะว่าเราต้องการเก็บเข้าไง เราก็ต้องมาเก็บฝั่งนี้อันเดียว เก็บที่กลางหลังที่เดียวนะ เนี่ยเราต้องมาเก็บกลางหลังที่เดียวอ่ะตัดแบ่งเลยค่ะ ตัดแบ่งออกไปก่อนเนี่ยตัดแบ่งเส้นที่ว่ามันอยู่กึ่งกลางอย่างเงี้ยนะ กึ่งกลางของเนี้ยนะเห็นนะตัดแบ่งออกมาก่อนเลยก็ได้ ปึ๊บ อ้าวเท่ากับว่าเส้นจริงของมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ตัดให้มันเหลือครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ นี่เวลาเราจับเย็บเราจะได้กะง่ายๆนะไม่ต้องเผื่อเยอะ นี่ เท่ากับว่าเนี่ยตรงนี้อ่ะขอบเราถูกตัดไปแล้วทีนี้เราก็จะเก็บยังไงล่ะเราก็ต้องดูว่าโครงกางเกงตัวเนี้ย นี่เห็นไหมเส้นอ่ะมันยังไงอ่ะ มันตรงๆเกินไปอ่ะเราสามารถเก็บตรงนี้ด้วยนี่เก็บตรงนี้ถ้าเก็บตรงนี้ที่เดียว1นิ้วมันจะมองดูเอ็นเกินไปไหมเราก็ต้องดูนะ ว่ามันเอ็นเกินไปไหม เราก็ดูว่าถ้าเพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้าเก็บ2นิ้วก็เท่ากับว่าเราต้องขีด1นิ้วไง ทบคู่ทบ2ชิ้นมันก็จะได้ เราก็จะดูว่ามันเยอะเกินไปไหม เราก็ดูสิ ว่าถ้ามันเทมากเกินไปเราต้องมาแบ่งที่เก็บนี้อีกแต่ถ้ามันมองดูไม่นี่มากเกินไป เนี่ยก็จะขีดมานี่เลย ขีดมา ที่เป้าเดิมของมันเนี่ย ขีดเป็นคร่าวๆเราก็ทำกัดแวะว่า1นิ้ว1นิ้วตรงนี้นะเห็นนะเนี่ยเก็บเข้า1นิ้วนะเก็บคู่ไปก่อน เก็บ1นิ้วก็เท่ากับ2นิ้วเพราะมันมี2ชิ้นไง นี่ค่ะเราก็ลองดูสิ ว่าเอวมันไอ้นี่ไหม เอวมันแลนี่ไปไหม ถ้ามันแลหักมากเกินไปมันก็เหมือนกับว่า มันก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ยมันก็มองดูไม่นี่เท่าไหร่นะเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่าเขา กางเกงตัวนี้เส้นกลางมันตรงๆไง เนี่ยถ้าไม่งั้นเราก็ไม่นี่ แต่ถ้าตัวไหนที่มันเก็บมากกว่านี้อย่างเช่นสะโพกพอดีแล้วอะนะ เราก็มาเก็บตรงเก็บนี้เพิ่มได้นะช่วยได้นะแต่ตัวนี้ไม่ต้องอ่ะเนี่ยอ้อยว่ามันได้แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็เก็บไปเย็บไปเส้น1 นิ้วเลยนะเนี่ยเส้น1 นิ้วเย็บเรียวหายมาที่เป้าเดิม ไม่ต้องแต่งเป้าอะไรทั้งสิ้นเพราะอย่างที่บอกอะเพราะว่าสะโพกเขาพอดีแล้วไง นี่เราก็เย็บเลยค่ะ ได้เวลาเย็บแล้วนะคะเนี่ยมันถ้าเกิดว่าผ้ามันยืดมันต้องมาเย็บจากอันเนี้ยค่ะ นี่นะคะ